เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เทศบาลตำบลเกษตรวิสัย ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกษตรวิสัย ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกษตรวิสัย และนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรวิสัย ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ โดยท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ ใบที่ 1 บัตรสีเขียว ใช้เลือกสมาชิกสภาเทศบาล กาได้ 6 เบอร์ ใบที่ 2 บัตรสีเหลืองทอง ใช้เลือกนายกเทศมนตรี กาได้ 1 เบอร์ ท้องถิ่นก้าวหน้า เลือกคนดีเข้าสภา พัฒนาบ้านเมือง
ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรง อยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย